สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้นะครับผมจะขึ้นเรือมเหสวนแบบที่หนึ่งอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ติดตามชมกันนะครับ วันนี้นะครับจับคู่เจอกับคุณจิรวัฒน์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ขอเรียกสั้นๆว่าคุณจิรวัฒน์นะครับ ตามสไตล์ของเรือมเหสวนนะครับผมก็คือเอาเรือมาหนุนเบี้ยเพื่อให้เราทิ่มเบี้ยสูงได้แค่นั้นเองนะครับผม ผมจึงเปิดทางด้านขวานะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าโดน ตีแตก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาซ้อนเรือลำที่สองนะครับ ตรงจุดนี้ครับผมคือประสิทธิภาพของเรือมเหสวนนะครับ ครับ นี่เป็นวิธีที่คุณจิรวัฒน์ใช้แก้นะครับ เพราะถ้าเขาใช้เบี้ยคว่ำกินกลับมานะครับ ผมใช้ม้ากินกลับไป และเขาเอาม้ากินกลับมา ผมเอาเรือกินไปนะครับผม คราวนี้มันก็ ถือว่าได้เปรียบ แล้วนะครับผม ก็แก้โดยการทิ่มสวนนะครับผม ถ้าเป็นผมผมก็ทิ่มสวนเหมือนกัน เพราะว่าหมากรุกไม่จำเป็นว่าเราจะต้องกินเหมือนหมากฮอตตลอดนะครับ ตานี้นะครับ เดินโคนนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ม้าลงมา ครับ ทิ่มไล่ม้านะ แล้วก็ ขยับเม็ดขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้มีช่องที่ม้าจะลงมาใช้เบี้ยคว่ำผูกอยู่นะ แต่ว่าผมจะใช้เม็ดไล่ไปก่อนนะครับ ยังไม่อยากให้เขามายืนในจุดนี้ ครับ ตอนนี้ผมดูหมากของผมนะครับผม ก็ดูว่าสวยนะ เพราะว่า เอ่อ ลุกล้ำพื้นที่เข้าไปได้เยอะมากพอสมควรนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ ย้ายเม็ดมาผูกฝั่งขวาแทนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาเรือมาเล่นช่อง ด้านซ้ายนะครับ พิจารณาแล้วว่าม้าตัวที่เขาเดินเมื่อกี้ไม่น่ามีประโยชน์อะไรนะครับผม เราก็เลย เดินตัวอื่น ครับ โอเคครับ ตอนนี้นะ เขาก็ได้เปิดช่องทางให้เราเอาเรือลุกขุนเขาได้แล้วนะ อันนี้เทคนิคในการจะลุกทั้งทีนะครับผมก็เปิดลุกนั่นเองนะครับ เอาเรือมาไว้หลังตัวหมากเราแล้วก็ขยับเปิดนะ เขาเราเสียตาเดินหนึ่งตาแลกกับการที่เขาต้องเดินขุนหนีหนึ่งตานะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราได้เดินหนึ่งตาแต่เขาต้องเดินหนีขุนหนึ่งตานะครับ แค่นั้นเอง ตรงจุดนี้ผมพิจารณาแล้วว่าม้าผูกเรือเราอยู่นะครับ ผมเลยเดินเม็ดขึ้นไปเพื่อยึดพื้นที่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่เอาโคนกินเม็ดเราแน่นอนนะครับ เพราะมันไม่คุ้ม ถ้าเป็นผมผมก็ไม่กินนะครับ อันนี้โคนขาดนะครับ จำเป็นที่จะต้องเอาขุนขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆเราอยากจะได้โคนตัวขวาเนี่ยขึ้นไปตรงเบี้ยคว่ำของสีดำนะครับ จะได้ยึดพื้นที่ได้อีก แต่คุณจิรวัฒน์นะเริ่มเปลี่ยนมาบุกทางด้านซ้ายนะครับ ผมคิดอยู่ว่าจะกินดีไหม สุดท้ายแล้วกินนะครับ แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย หน้าเบี้ยมันยังเป็นเบี้ยคู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราจะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจขยับม้านะ มาทำเกมลุกบ้างครับ ม้าเดินมาตานี้นะครับผมมีตาลุกคาดอยู่ก็คือด้านข้างโคนนะครับ ผมเลยขยับเรือมากันตาลุกคาดตานั้น แต่ก็ยังมาโดนลุกคาดโคนตานี้นะครับ ถือว่าผมมองไม่รอบคอบในการแก้หมากนะ ซึ่งตาเนี้ยผมก็เอาโคน เอาขุนขึ้นไปผูกโคนนะครับ แต่ว่าไร้ประโยชน์นะ เพราะว่าเรือนะครับ ผูกม้าอยู่ทำให้ผมกินไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมพลาดนะครับ แล้วก็โดนลุก ถ้าเราขึ้นไปตาบนนะครับ เกมนะครับ จนกลางกระดานนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องถอยลงมาแบบนี้ต้องดูครับว่าคุณจิรวัฒน์จะทำอะไรต่อนะ ตอนนี้เสียเปรียบโคนไปหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นผมชวน ต่อม้า ครับ การต่อม้าครั้งนี้นะครับผม ถ้าเขากินม้าเรานะ เราก็ จะได้กินม้าเขากลับ แต่ถ้าเขาไม่กินนะครับผม เราก็ไม่ควรเอาม้าไปกินเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าขุนเรากินกลับไม่ได้นะ เพราะว่าเรือเขาจะได้ลงมาข้างล่าง เฮ้ย ตานี้คุณจิรวัฒน์กินโคนนะครับผม กินโคนแบบนี้ ตัวบุกเต็มหน้าผมไม่เหลือนะครับ เขาโยกม้ามาจับเรือเราด้วย เขาน่าจะมีโอกาสทิ่มเบี้ยหงาย ดังนั้นตรงนี้ เรือนะครับผมทางเลือกมีอยู่ไม่เยอะนะ ก็เลยตัดสินใจหลบไปด้านซ้ายสุดนะครับ เขาถอยม้าไปจับเบี้ย ตอนนี้มีคิดอยู่สองอย่างนะครับผมก็คือจะ โยนม้า ไปผูกเบี้ยคว่ำหรือว่าจะขึ้นไปยึดพื้นที่ต่อนะครับ ผมเลือกที่จะเอาตัวซ้ายไปยึดพื้นที่ต่อ ครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าถ้าผมเอาม้า ไปผูกกับเบี้ยคว่ำแล้ว เขาจะไม่สามารถเอาเรือลงมาได้ ครับ ผมจึงเปิดช่องทางนะครับ เพื่อ ให้ เรือของผม ขึ้นไปด้านบนได้ ครับ โอเคครับผมเนี่ยครับ ผมก็จะเดินปุ๊บ คราวนี้เรือเขาก็จะไม่สามารถกลับลงไปได้แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะทำเกมจบก่อนใครแล้วนะครับ โอ้โห พูดว่าใครทำเกมจบก่อนใคร คือจริงๆตามเมื่อกี้นะครับผม ผมลุ้นว่าคุณจิรวัฒน์จะไม่เห็นนะ เขาขยับขุนเพราะเขาเห็นนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมลุกปุ๊บ เขาเอาโคนบังนะครับ ผมเอาเรือกินซ้ำนะครับผม จบเกมนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็เลยขยับม้ามา กินนะครับ ตอนนี้คือล็อกเขาไว้แล้วนะครับ เขาก็ เตรียมที่จะ จบเหมือนกัน เขาขยับออกนะครับผม ซึ่ง ตานี้ ก็เป็นตาที่ผม จะต้องป้องกันนะครับผมก็คือเดินม้ามาเพื่อให้ เป็นช่องไม่ให้ขุนกลับออกมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าม้าของผมนะครับผมปิดช่องโหว่ตรงหัวท้ายของเบี้ยไว้แล้วนะ ครับเขากดม้านะครับแสดงว่าเดี๋ยวเขาจะเอาม้ามานะดังนั้นผมรีบลุกนะครับ ตานี้มองเหมือนว่า มีช่องนะครับก็เลยใช้เรือผูกเม็ด พอเขาหนี ปุ๊บ เราก็ตีนะครับผม ก็เป็นการลุกจนนะครับผม ครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมการขึ้นเรือมเหสวนเนี่ยถือว่า มันบรรลุวัตถุประสงค์ของมันนะครับก็คือดันให้ผมได้เบี้ยสูงนะครับก็เป็นเบี้ยสูงที่ทำให้เราได้ชนะเกมนี้ด้วยนะครับเบี้ยตัวนั้น แต่ถามว่าไม่ได้ขึ้นเรือมเหสวนเต็มรูปแบบผิดไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ผิดนะครับมันดูที่สถานการณ์ตอนนั้นว่าเราตั้งรับหมากคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับอย่างในเกมนี้นะผมตั้งรับคุณจิรวัฒน์เพราะว่าคุณจิรวัฒน์อ่ะโยนม้าเข้ามาด้านขวา ถึงสองครั้งนะครับทำให้เราต้องขยับโคนและขยับม้าเพื่อไปตั้งรับนะครับผมทำให้เราตั้ง รูปหมากไม่ได้ พอเราขึ้นรูปหมากไม่ได้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่า ตัวหมากของผมอ่ะมันไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าบ้านแตกสลายขาดเลยนะครับผมต้องค่อยๆแก้เกมไปทีละช็อต นะครับตั้งแต่ช็อตที่เขาเอาม้ามาเตรียมจะลุกคาดเรือนะครับหรือจะเอาม้ามากินโคนนะครับผม ครับซึ่งในจริงๆในตานี้นะครับผมตั้งแต่ตอนที่ผมชวนต่อม้านะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าตาเนี้ยผมจะแพ้แล้วนะครับก็เลยพยายามจะหาทางละลายตัวหมากเพื่อขอเสมอ นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเห็น จุดจุดหนึ่งนะครับผมที่ว่า ด้านซ้ายมีช่องทางให้เรือขึ้นไปได้แล้วเรายึดพื้นที่ด้วยเม็ดเอาไว้ได้ ก็เลยเริ่มต้นคิดฉากจนก่อนนะครับผมว่าเราต้องการตัวหมากไหนบ้างเพื่อจะขึ้นไปทำการลุกจนเขานะครับผมหลังจากนั้นก็แค่นำตัวหมากที่เราคิดนะครับผมไปให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับผมถ้าสำเร็จก็จะสามารถพลิกเกมได้แต่ถ้าไม่สำเร็จก็คือรอโดนลุกจนเองนะครับผมนะ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณจิรวัฒน์นะครับที่เข้ามาชี้แนะผมในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับผมหากมีสิ่งใดที่อยากให้ผมปรับปรุงนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะอ่านและรีบนำไปปรับปรุงทันทีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ